ປາດໂທ້ ก้อยปลา นี่คือก้อยปลา ปลานิลเนาะ ที่เอาไปใส่หมากนาว แล้วกะตำข่าเรียบร้อยละ ตัวนี้ ต่อไปแม่นหัวสิไค หมากเผ็ด หอมป้อม อยู่ในนี้เบิด อันนี้คือน้ำหมากนาวกับข่าที่เฮาคั้นแล้วเรียบร้อย เอาไปต้มมันสุกก่อน อันนี้ผักเนาะ ผักที่ว่าที่เฮ็ดเรียบร้อย มีหมากแตง หอมบั่ว หอมป้อม ผักกับนี่ อันนี้ผักกาด ผักกาดขิว ผักกาดอันน่ะที่กินแล้วกะขึ้นหนังคล้ายๆวาซาบิ หมากแตง หัวสิไค อันนี้ก็คือมะระ ว้าว หมากเผ็ด หมากนาว ข้าวคั่ว หอมป้อม ครบสุด ตามสิกิน ลองเฮ็ดกินเด้อ นี่นะ ก้อยปลานิลพี่น้องครับ ปาดโธ่ ปาดโธ่ โอ้โธ่ อันนั้นหมากเผ็ดเด้ หมากเผ็ด โอ้โธ่ เผ็ดอยู่ติ เผ็ดแน่เนาะ หัวสิไค บรรยายแม้
จะบรรยายจั่งใด นี่คือสูตรของการก้อยปลาสิวะ
เออ ก้อยปลา
สูตรบ่าวเฒ่า
อย่าไปเอา
สูตรบ่าวเฒ่า เฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง
นี่ข้าวคั่วเด้อ ใส่หลายแฮงแซ่บพี่น้อง
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย
นี่หมากนาว น้ำข่าที่ว่าเรียบร้อย ໝາກນາວໜ້າຈະພໍແລ້ວເດ້ ໃສ່ຫຼາຍຄືມື້ນັ້ນສົ້ມໂພດ. ເອົາເດີພີ່ນ້ອງ ເອົາເນາະ ນີ້ສຳຄັນ ນີ້ຜັກ ນີ້ ເບິ່ງ
ນັ້ນລະ ຂີ້ນົກ
ກຸບກັບ ກຸບກັບ.
ໂຫດນະຜົມ.
ແຊບ ແຊບ. ແຊບເນາະ.
ເຜັດໂພດ ເອີ ນັ້ນເດ້.
ແຊບບໍ່ ແຊບບໍ່ ໂອເຄ.